รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับพบกับผมครับดีเจชาวในรายการ The Dog Partner รายการเกมโชว์คู่ซี้สี่ขาครับที่จะทำให้คุณน้องหมาเนี่ยมาเล่นเกมสุดโหดแสนฮาครั้งแรกในประเทศไทยครับและที่สำคัญเราขอท้าคุณผู้ชมครับเพียงแค่คุณสั่งน้องหมาของคุณนั่งและคอยได้ก็สมัครมาเล่นเกมกับเราได้เลยครับผมและแน่นอนครับวันนี้เรามาเอาใจน้องๆนะครับเพราะว่าเพิ่งผ่านวันเด็กไปแบบสดๆร้อนๆเลยทีเดียวและคู่ partner ทีมแรกของเราครับเป็นดาราเด็กที่ผ่านการแสดงเยอะมากๆเลยทีเดียวและที่สำคัญหน้าตาหล่อแต่เด็กอีกด้วยเอาล่ะจะน่ารักขนาดไหนไปพบกับทีมแรกกันเลยครับน้องกายและฟอกกี้
สวัสดีครับ กายครับ อายุ6 ขวบ ฟอกกี้ ไซบีเรียนฮัสกี้1 ขวบครับ ฟอกกี้นิสัยใจดีครับ ปกติผมกับฟอกกี้ชอบเล่นตุ๊กตาด้วยกันนะครับ เวลาผมจะฝึกฟอกกี้ ผมก็จะให้อาหารไปด้วยครับ มาออกรายการครั้งนี้ ผมกับฟอกกี้จะเอาชนะให้ได้ครับ
สวัสดีครับน้องกายครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้มาหล่อเลยเอาล่ะน้องกายครับน้องกายสั่งแล้วเขาทำทัดเชื่องไหมเขาว่าเขาตามน้องกายไหม
น้องกาย เชื่อค่ะ
งั้นน้องกายสั่งฟอกกี้ให้นั่งให้พี่ชาวดูหน่อย
โอเค
เฮ้ยแจ๋วมากเลยนี่ยังไม่ทันสั่งเลยเนี่ย สั่งน้องกายสั่ง
เซต เซต
Sit ดู sit ได้จริงด้วยอ่ะไม่น่าเชื่อเลยอ่ะโอ้เมื่อกี้มือน้องกายอยู่ไหนอ่ะ <laughs> วันนี้คิดว่าจะชนะไหมครับ
ชิดฮะ
คิดเหรออยากจะบอกอะไรกับคู่แข่งเราอีกสองทีม
ถ้าสู้กับฟอกกี้ได้ก็เก่งแล้วค่ะ
<laughs> แล้วน้องกายสู้ฟอกกี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
<laughs> ไม่ได้นะวันนี้สู้ๆนะ
ค่ะ
เอาใจช่วยตีมือโอเคเอาละครับและนี่คือทีมแรกครับน้องกายและฟอกกี้
เย้
มาถึงทีมที่2ประจำสัปดาห์นี้คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าหน้าตาน่ารักไม่แพ้กันเลยนะทั้งตัวเล็กๆตาโตๆผิวขาวๆโอ้โหเรียกได้ว่าอนาคตเนี่ยแรงแซงพี่อ้ำอย่างแน่นอนและน้องหมาเขายังเป็นพันธุ์ที่แพงที่สุดในโลกด้วยนะครับโอ้โหดีกรีขนาดนี้เนี่ยไปพบกันเลยดีกว่ากับทีมที่2ทีมของน้องไหมกับน้องอลิสครับ
หนูชื่อเด็กหญิงพีรณีแก้วแหวนค่ะ ชื่อเล่นชื่อไหมค่ะ วันนี้มากับอาลิสเป็นพันธุ์ทิเบตันค่ะ3 ขวบค่ะ พอกลับมาจากโรงเรียนก็ชอบขี่อลิสเล่นค่ะ หยิบขนมมาแล้วก็ให้อลิสคอยนั่งลง บอกว่าให้อลิสคอยคอยคอยแล้วก็ค่อยกินได้ค่ะ คอย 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 เออ รู้แล้ว รู้แล้ว เอากินได้ เอากินกินกิน
สวัสดีครับ สวัสดีน้องไหมด้วยนะครับผม วันนี้น้องไหมมากับน้อง
อลิสค่ะ
ความสามารถพิเศษของน้องอลิสคืออะไรครับ
นอนค่ะ
นอน นอนอย่างเดียวเลย อันนี้เขาเรียกพันธุ์อะไรครับน้องไหมฮะ
ทิเบตันค่ะ
ทิเบตันนะครับ ใหญ่มากเลย อันนี้คือที่บ้านเลี้ยงกี่ตัวฮะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งตัว
ถ้าเลี้ยงสองตัวก็ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวเนาะโอ้โหดูฮะโอ้โหแรงเขาเยอะมาก
จะเล่นจะเล่นจะเล่น
อ่ะน้องไหมสั่งเลย น้องไหมสั่งอลิสขึ้นมาข้างบนเลย
มาขึ้น
ครับผมอลิสขึ้นโอ้ดูฮะดูฮะเป็นการสั่งที่น่ารักมากฮะอลิสหันหน้ามา
หมุนหมุนหมุน
โอเคนั่ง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 
นั่ง
นั่ง
นั่งก่อน
อลิสนั่งน้องไหมสั่งครับ
อลิส
อลิสนั่ง
อลิสนั่ง
วันนี้สู้ไหมครับ
ตัว
โอเคตีมือ give me five เย้สู้ๆนะอลิสโอ้โหดูมองดูมอง และนี่คือทีมที่สองของเราครับผมน้องไหมและน้องอลิส มาถึงทีมที่ 3 ประจำสัปดาห์นี้นะครับผมเป็นทีมสุดท้ายนะฮะแม้จะตัวเล็กนิดเดียวแต่ความเก่งแล้วก็ความเก๋าเนี่ยอันดับต้นๆเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ มาพร้อมกับน้องหมาโชกโชนประสบการณ์ งานนี้ไม่รู้ว่าระหว่างเจ้าของหรือน้องหมาใครจะแก่กว่ากันครับ เอาล่ะไปพบกันเลย ทีมที่ 3 ครับ น้องนุกกับโฮรี่
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุธิฤทธิ์แสงสุริยง ชื่อเล่นชื่อนุก อายุ 8 ปีครับ กับพี่โฮลี่ พันธุ์โกลเด้นรีทรีฟเวอร์ อายุ 10 ปีครับ คอย คอย เก่ง ขอมือสวัสดี นั่ง นั่ง คอย ผมก็ซ้อมกับพี่โฮลี่ก่อนจะไปแข่ง ซ้อมทุกวันตอนเวลาเที่ยงเที่ยงบ่ายๆ ซ้อมก็ฝึกให้มันนั่ง แล้วก็คอย พี่โฮลี่เขาก็เชื่อฟังไม่ดื้อ
สวัสดีครับ สวัสดีน้องนุกด้วย โอ้โห แต่งตัวหล่อเลยทีเดียว อายุเขาเท่าไหร่แล้วครับ
10 ปี
10 ปีแล้ว ความสามารถพิเศษของเจ้าโฮลี่อยู่ตรงไหนครับ
เออ
นั่ง หมอบ
คอย
น้องนุกสั่งให้พี่ชาวคุณผู้ชมดูได้ไหมสั่งให้เขานั่งก่อน
ลินั่ง นั่ง นั่ง
หมอบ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 
หมอบ
คอยคอยคอย
คอย
อ๋อ นี่ลักษณะเหมือนเขาเมื่อยพอดีเลยเนาะนะครับเวลาที่น้องนุกสั่งนะครับผม สู้ๆ โอเค ตีมือ เย้เอาละครับและนี่คือทีมที่ 3 ประจำสัปดาห์นี้น้องนุกและโฮลี่ นี่แค่เปิดตัว 3 ทีมครับคุณผู้ชมครับ ยังวุ่นวายขนาดนี้เลยนะฮะ เอาล่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา มีเกมสนุกๆมาฝากรับรองว่ามันแน่นอน สัปดาห์นี้ห้ามพลาดนะครับ เอาใจเด็กๆ โดยเฉพาะสักครู่เดียวกับ The Dog Partner รายการเกมโชว์คู่ซี้สี่ขา ช่วงหน้าสักครู่ครับ
สนับสนุนรายการโดยไทยประกันชีวิต Dog Sport Club
กลับเข้าสู่รายการ The Dog Partner ครับ รายการเกมโชว์คู่ซี้สี่ขาที่ทำให้คุณและน้องหมามาเล่นเกมสุดโหดแสนฮาครั้งแรกในประเทศไทยครับ และแน่นอนครับทุกสัปดาห์เราจะมีเกมสุดหินสุดโหดกับเกมที่มีชื่อว่าตะบะแตก
น้องหมาและ partner จะต้องประจำแท่นเกมด้วยท่านั่งและคำสั่งคอย เมื่อของมาหยุดตรงหน้าน้องหมาจะเริ่มจับเวลา หากน้องหมายังคงนั่งอยู่ได้ ก็จะได้คะแนนจากของชิ้นนั้นไป
น้องกายพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วหลังพี่เชามี The Dog Partner อยู่หมด 9 แผ่นป้าย น้องกายเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
The Dog Partner แผ่นป้ายที่1ครับ
และโจทย์ที่น้องกายนะครับจะต้องเจอนะครับผมอยู่ในชุดที่ 8 นั่นเองครับ
สิ่งของในชุดนี้ได้แก่ โบโซ โอ้โห แฮะ ห่วงห่วง Shoot for dog ว้าย ว้าว ตกตุก ถึงจะเป็นฮัสกี้ตัวโต แต่ก็มีของที่ชอบงับติดปากเป็นประจำ นั่นก็คือตุ๊กตาเน่านั่นเอง
มาถึงโจทย์ข้อที่ 1 ครับคุณผู้ชมครับมีคะแนนสะสม 10 คะแนนครับมา เอาละครับตอนนี้น้องกายต้องสั่งให้ฟอกกี้นั่งฮะและคอยพร้อมกับผ่อนสายจูงนะครับและโบโซโฮเฮครับ30 วินาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาครับ เอาละครับตอนนี้ครับแหมมีโบโซออกมาครับห่วงห่วงครับมาแล้วครับเอามาหลอกล่อฟอกกี้ฮะถ้าลุกนี่จบเลยเอาละครับตอนนี้ยังนิ่งอยู่ครับโอ้ดูฮะน้องกายเอาอาหารล่อครับฉลาดมากครับตอนนี้เวลาเดินไปครับตอนนี้16 วินาที เอาละครับเรียบร้อยและข้อแรกของเราครับโบโซโฮเฮไม่ผ่าน มาถึงโจทย์ข้อที่ 2 กันบ้างดีกว่าครับมา เอาละครับตอนนี้น้องกายนะฮะสั่งให้น้องฟอกกี้นั่งเรียบร้อยแล้วนะครับฟอกกี้เหมือนเห็นแล้วนะครับเริ่มครับ เอาละครับถ้าไม่ลุกนี่โอเคเลยนะแต่ถ้าลุกจบนะครับผมเอาละน้องกายสามารถสั่งได้นะครับ
ฟอกกี้ห้ามลุก
เอาละฮะน้องกายสั่งได้เรื่อยๆครับ
ห้ามลุก
เอาละครับตอนนี้มีหลอกล่อด้วยนะครับผมยังไงเรียบร้อยครับโอ้โห Shoot for dog ครับฟอกกี้ไม่ผ่าน ทีมของน้องกายและน้องฟอกกี้ยังไม่มีคะแนนสะสมนะครับมาถึงโจทย์ข้อนี้กันบ้างมา ถ้าพร้อมแล้วไว้วาว30
Sit
วินาที
Sit
เริ่มครับ
Sit
เอาละครับมาแล้วฮะจะเป็น
ว้าว ดาราสาวสวยตลอดกาลอย่างมาริลีนมอนโร ออกมาโดนลมพัดสะบัดกระโปรงบานตัวเป็นๆแบบนี้ โอ้ยเห็นแล้วขนลุก
อะไรโอ้โหมารีนครับมาแล้วครับไว้วาว
Sit
เรียบร้อยครับผมยังไม่ทันไรครับฟอกกี้ไม่ผ่าน มาถึงโจทย์ข้อที่4ครับมีคะแนนสะสม40คะแนนมา เอาละครับตอนนี้น้องกายสั่งให้ฟอกกี้นั่งนิดนึงนะครับ ให้เขานั่งครับน้องกาย
เมื่อฮัสกี้ตัวโตอย่างเจ้าฟอกกี้ต้องมาเจอกับตุ๊กตาอันเป็นที่รักที่งับประจำจนกลิ่นติด แถมยังโดนผูกเบ็ดมาล่อตาขนาดนี้เนี่ย เจ้าฟอกกี้จะมีวิธีระงับตะบะยังไงกันนะ อยากรู้จริงๆเลย
30 วินาทีเริ่มครับ เอาละครับตอนนี้แม่ทีมงานของเราครับเอามาแล้วครับโหเป็นแครอทเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับแม่จำได้ครับผมเรียบร้อยครับฟอกกี้ในข้อนี้ตกตุ๊กฟอกกี้ไม่ผ่าน
มันจำตัวโปรดของมันได้อ่ะ
น้องกายโอ้โหน้องกายไปไหน กายไปไหน กายไปไหนโอ้โห กายเป็นไร ไม่เป็นไร
โอ้ลูกฟักกี้เสียใจอ่ะ โอ้ป่าบาจูฟักกี้ไป
แข่งขันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีมแรกของเราทีมน้องกายและฟอกกี้นะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมเลยน่าเสียดายมากๆผ่านไป4ข้อยังไม่มีคะแนนสะสมสักคะแนนเลยนะครับ มาถึงทีมที่2ประจำสัปดาห์นี้นะครับเป็นทีมของน้องใหม่และน้องอลิสนั่นเองนะครับผมน้องใหม่พร้อมไหมครับ
ค่ะ
หลังพี่เชาครับมี The Dog Partner อยู่ทั้งหมด9แผ่นป้ายด้วยกันครับผมน้องใหม่เลือก The Dog Partner แผ่นป้ายไหนดีครับ
The Dog Partner แผ่นป้ายที่8ค่ะ
ชุดที่น้องไหมและอลิสจะต้องเจอครับอยู่ในโจทย์ชุดที่3นั่นเองครับ
สิ่งของในชุดนี้ได้แก่ อุ๊ย แตกหมดเบย มหาปลัย โบโซ โอ้โห เฮ้ หมุนติ้ว เกาสมุนไพร มาดูกันว่าเมื่อสุนัขตัวโตต้องมาเจอกับกลิ่นหอมๆของไก่ย่างตัวจ้อย จะออกอาการยังไง
ของชิ้นแรกของเรามีคะแนนสะสม10คะแนนน้องไหมต้องสั่งให้อลิสนะครับผมนั่งและคอยนะครับสั่งให้เขานั่งเลยครับน้องไหมครับเร็วครับเอาให้เขานั่งให้ได้
อลิส โอ้ย
เอาให้เขานั่งให้ได้ครับ
นั่ง
โอเคนั่งถึงจะเริ่มจับเวลาโอเค
โอ้ย
มาแล้วฮะเห็นแล้วนะครับผมแม่คุณผู้ชมน่าจะรู้แล้วล่ะครับว่าเป็นอะไรนะครับถ้าไปงานวัดบ่อยๆนี่เจอแน่นอน30
อย่านอน
วินาที เริ่มครับ เอาละครับแม่ปาไม่โดนครับผมไม่รู้ว่ากลัวสุนัขหรือเปล่านะฮะ
คอย คอย คอย
เอาละครับโอ้ดูครับแม่อลิสมีแหงนมองครับสงสัยครับมีสะดุ้งเล็กน้อยแต่ยังไม่ลุกครับตอนนี้
คอย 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 คอย
เอาละครับไปเรียบร้อยอุ้ยแตกหมดเลยอลิสไม่ผ่าน โอเคโอเคเดี๋ยวพี่ชาวช่วยจับมาถึงโจทย์ข้อที่2ครับมีคะแนนสะสม20คะแนนพร้อมแล้วมา น้องไหมสั่งเลยนะครับให้คอยนะครับผม เอาละฮะตอนนี้นั่งท่านี้ได้ครับเอาละครับน้องไหมอย่าให้เขานอนนะฮะ
ปูดมหาปลัยกลิ่นอันรุนแรงที่ออกมาจากช่องแคบของร่างกายจะสามารถทำลายล้างตะบะของคู่ซี้ตัวโตได้ขนาดไหน
พร้อมแล้ว30วินาทีเริ่มครับ
คอย คอย คอย
เอาละครับปูนมหาปลัยครับแม่เป็นเรื่องราวของกลิ่นครับผม
คอย คอย อลิสคอย
ตอนนี้ครับอลิสครับเรียบร้อยครับโอ้โห
อลิส
ปูนมหาปลัยครับน้องอลิสไม่ผ่านอลิสไปไหนโหใครจะจับล่ะครับเนี่ยมาถึงโจทย์ข้อที่3กันบ้างมีคะแนนสะสม30คะแนนครับคุณผู้ชมมา
เฮ้ย
โอเคต้องสั่งให้นั่งและคอยนะฮะ
ลุกลุก ลุกลุกก่อนลุก
30 วินาทีกับหมุนติ้วนะครับจะรอดหรือไม่พร้อมแล้วเริ่มจับเวลาครับ
คอย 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 คอย
เอาละครับแม่ดูครับตอนนี้อลิสเหมือนสนใจครับ
คอย คอย
เอาละครับคุณผู้ชมครับยังไม่ลุกครับเอาละครับผมถ้าลุกนี่จบเลยโอ้โหดูครับน้องไหมสั่งย้ำเรียบร้อยและหมุนติ้วครับอลิสไม่ผ่าน
คอย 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 คอยคอย คอยคอย
<laughs> มาถึงโจทย์ข้อสุดท้ายครับข้อที่4คะแนนสะสม40คะแนนถ้าพร้อมแล้วน้องไหมสั่งให้อลิสนั่งและคอยนะครับพร้อมแล้วเกาสมุนไพรจากเชฟอ้วน 30 วินาทีไปครับผมเริ่มครับ
ไม่ไหวแล้ว อลิสคอย
เอาละฮะตอนนี้
อลิสคอย
น้องไหมสั่งให้อลิสคอยแล้วนะครับ
อลิสคอยอลิสคอย
แม่อลิสฟังอยู่ครับแต่ตอนนี้กลิ่นครับคุณผู้ชม
อลิสคอย
โอ้กลิ่นนี่เดินทางไปแล้วนะฮะตอนนี้ 22 แล้วครับผม
อลิสคอย อลิสคอย อลิสคอย
เอาละครับตอนนี้โอ้โหดูครับเชฟอ้วนใจร้ายครับ
อลิสคอยอลิสคอย
โอ้ดูครับมีพัดลมเป่ากลิ่นไปหาอลิสด้วยนะ
อลิสคอย อลิสคอย
เอาละครับผมตอนนี้
อลิสคอย
แม่
อลิสคอย
อลิสก็ฟังแต่น้องไหมอย่างเดียวเลยครับ
อลิสคอย อลิสคอย
เอาละครับยังไม่ลุกไปได้กลิ่นแล้วครับ
อลิสคอย
เอาละฮะตอนนี้ยังไงครับถ้าลุกจบเลย
อลิสคอยอลิสคอย อลิสคอยอลิสคอย
ถ้าลุกนี่จบเลยเรียบร้อยครับโอ้โห และเกาสมุนไพรอลิสไม่ผ่าน แข่งขันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับทีมน้องไหมและน้องอลิสนะครับผมสัปดาห์นี้น่าเสียดายมากเลยทีเดียวครับยังไม่มีคะแนนสักคะแนนเลยนะครับผมเอาล่ะช่วงหน้ากลับมายังเหลืออีกหนึ่งทีมครับถ้าทำได้สักหนึ่งข้อจะได้เป็นแชมป์ประจำวันเด็กไปเลยในรายการของเราช่วงหน้าสักครู่เดียวกับ
พี่ลิศไปแล้ว
The Dog Partner รายการเกมโชว์คู่ซี้สี่ขาสักครู่ครับโอ้ยนี่ส่งออกโฆษณาเลย
สนับสนุนโดย Dog Sport Club
กลับเข้าสู่รายการ The Dog Partner ครับ รายการเกมโชว์คู่ซี้สี่ขาที่ทำให้คุณและน้องหมามาเล่นเกมสุดโหดแสนฮาครั้งแรกในประเทศไทยครับ มาถึงทีมสุดท้ายในสัปดาห์นี้ครับ น้องนุกและน้องโฮรี่ เอาละน้องนุกครับ หลังเบี้ยวชาวมี The Dog Partner อยู่หมด 9 แผ่นป้ายด้วยกัน น้องนุกเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
The Dog Partner แผ่นป้ายที่ 4 ครับ
The Dog Partner แผ่นป้ายที่ 4 และน้องนุกจะเจอโจทย์ในชุดที่ 5 นั่นเอง
สิ่งของในชุดนี้ได้แก่ ดับเครื่องชน โบโซ โอ้โห แฮะจักกะลิ่ง ครูฝึกอ้อล้อ เล่นด้วยดี และของที่จะมาทำลายตะบะของเจ้าโฮรี่แสนเชื่องที่ถูกฝึกมาอย่างดี นั่นก็คือ ครูฝึกอ้อล้อ
พร้อมแล้วนะครับกับโจทย์ข้อแรกมีคะแนนสะสม 10 คะแนน มาเอาละครับตอนนี้น้องนุกต้องสั่งให้โฮลี่นั่งนะฮะ30 วินาทีมาเริ่มครับเอาละครับผมตอนนี้มาแล้วอ้วนนะเอาอะไรมาครับโอ้เป็นลูกข่างครับเอาละครับตอนนี้โฮลี่เหมือนจะไม่สนใจครับสนใจอ้วนอย่างเดียว5 วิสุดท้ายครับถ้าทำได้นะครับสุดยอด 4 3 2 1 และข้อนี้ดับเครื่องชนโฮลี่ผ่าน เอาละครับผมมาถึงโจทย์ข้อที่ 2 กันบ้างครับคะแนนสะสม 20 คะแนนในข้อนี้มา น้องนุกสั่งครับให้นั่งเลยครับ30 วินาทีเริ่มจับเวลาครับเอาละครับตอนนี้แม่ดูครับแม่โบโซ่ของเราก็พยายามนะครับผมแม่เล่นลูกบอลครับตอนนี้โอ้ดูครับโฮลี่ยังนิ่งอยู่ครับยังนั่งนิ่งฮะตอนนี้ไม่ขยับเขยื้อนเลยครับเอาละครับหมอบตอนนี้ได้แค่ครึ่งเดียวนะในข้อนี้เอาละครับถือว่ายังโอเคอยู่เอาละครับ5 4 3 2 1โบโซโฮเฮโฮรี่ได้คะแนนไปครึ่งเดียว มาถึงโจทย์ข้อที่ 3 ครับคะแนนสะสม 30 คะแนนมาเอาละครับผมตอนนี้น้องนุกต้องสั่งให้โฮลี่นั่งครับ
ครูฝึกสุดแนวกับเสื้อสีส้มสุดแปรดจะใช้ทุกวิทยายุทธที่ฝึกมาสั่งให้เจ้าสี่ขาทำตามให้จงได้
พร้อมแล้วเริ่มจับเวลาครับไปครับ เอาละครับโฮลี่โอ้โหหย่อนตัวอีกแล้วครับเรียบร้อยฮะ เอาละครับตอนนี้ครับผมอ้วนครับมาแล้วครับทำยังไงครับ โอ้ครับอย่าล่อนจานล่อนจะไปคาบครับ เอาละครับตอนนี้โฮลี่ไม่สนใจสักแอะเลยครับผมยังไงครับตอนนี้ครับผมโฮลี่จะได้หรือเปล่า 4 3 2 1 และข้อนี้ครับผมโฮลี่สามารถทำคะแนนได้ครึ่งเดียว แล้วมาถึงโจทย์ข้อสุดท้ายครับมีคะแนนสะสม 40 คะแนนครับผมพร้อมแล้วมา ตอนนี้น้องนุกสั่งให้โฮลี่นั่งครับลุกขึ้นนั่งครับถ้าพร้อมแล้ว30 วินาทีเริ่มครับ
คอย
เอาละครับผมมาแล้วครับเรียบร้อยครับแม่ตอนนี้โฮลี่ก็มองผ้าครับแต่ยังไม่เห็นหนูในกรงครับเอาละครับผมโอ้ท่าประจำเขาเลยครับวันนี้ทั้งวันเลยฮะเอาละครับนั่งถือว่าโอเคครับแต่ไม่ลุกไปไหน ยังได้อยู่นะครับแต่ได้คะแนนแค่ครึ่งเดียวนะในข้อนี้มาแล้วครับทีมงานเราพยายามครับเอาให้ปากันครับหน้าต่อหน้าเจอกันเลย2 1และข้อนี้ครับโฮลี่ได้คะแนนไปครึ่งเดียว แข่งเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับทีมที่3ทีมของน้องนุกและน้องโฮรี่นะครับสามารถทำคะแนนสะสมได้ทั้งหมด55คะแนน แข่งขันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเทปวันเด็กในรายการของเราสนุกสนานมากเลยครับคุณผู้ชมครับและแน่นอนฮะผู้ชนะเลิศมีคะแนนอยู่ทีมเดียวครับทีมของน้องนุกและน้องโฮลี่ น้องกายวันนี้เสียใจไหมครับ ครั้งหน้ามาใหม่ไหมครับ มาใหม่นะแล้วเป็น ตัวเดิมไหมหรือว่าเป็นตัวใหม่
ตัวใหม่ค่ะ
สัญญาพี่เชากับคุณผู้ชมว่าจะมาใหม่โอเคเอาล่ะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้น้องนุกและโฮลี่มาด้านนี้เลยครับเป็นไงบ้างครับน้องนุกรายการวันนี้สนุกไหมครับ
หนุกครับ
สนุกนะแล้วเป็นไงบ้างวันนี้ประทับใจกับน้องโฮลี่ไหม ประทับใจนะอ่ะให้รางวัลมาสักนิดหนึ่งกอดมาหน่อยกอดมาหน่อยกอดมาหน่อยโอ้ เอาล่ะแล้วถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาร่วมสนุกแบบน้องนุกกับน้องโฮลี่เนี่ยต้องทำยังไงบ้างไหนเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยเร็วสมัครกันมาเยอะๆนะครับ
สมัครกันมาเยอะๆนะครับ
นุกกับโฮลี่รออยู่
นุกกับโฮลี่รออยู่
ครับผมคิดว่าน่าจะมีคนล้มแชมป์ได้
คิดว่าน่าจะมีคนลงแชมป์ได้
โอ้สุดยอดมากๆครับไม่น่าเชื่อฮะโอ้นี่คือคำที่มาจากใจของเด็กตัวนิดเดียวเองนะครับคุณผู้ชมครับเอาล่ะคุณผู้ชมก็สามารถสมัครมาร่วมสนุกกันได้นะครับผมในรายการของเรานั่นเองมาโชว์ความสามารถของเจ้าคู่หูสี่ขาของคุณครับโดยสมัครมาได้ที่ Facebook The Dog Partner ครับหรือ IG The Dog Partner เช่นเดียวกันวันนี้เวลาหมดแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้พวกเราไปก่อนสวัสดีครับ